สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิปนี้ก็คือ คลิปทางด้านของฝั่งชัยพลนะคะ ได้มีการขึ้นปกคลิปว่า YouTube มีสะดุ้ง YouTube เตรียมกลับบ้าน ถ้าป้าแตนทำสิ่งนี้ โดยในเนื้อคลิป ได้มีการพูดว่า ถ้านั่งเรียงกัน ก็สุดนู่นแหละ ถ้ายูทูบเบอร์เยอะขนาดนี้ นั่งจากนี้นั่งเรียงสลับกันไป ก็เต็มแล้ว ยูทูบเบอร์เยอะ เรียงกันไปถึงรั้วนู่นแหละ ถ้าเรียงแถวกันน่ะ ค่อยว่ายูทูบเบอร์ยาวกว่าเส้นลวดนู่นแหละ มัดคนละเส้นก็เสร็จแล้ว ใช่ไหมนุ บ่าวนุก็ได้มีการพูดขึ้นว่า เจ้าคือฮ้ายแท้ แตนตอบ ค่อยไม่อยากมา ถ้ามาแล้วอยากฮ้าย ยูทูบเบอร์ก็ได้พูดขึ้นว่า เอากลับไปนะ แล้วได้มีการตอบกันว่า เดี๋ยวก็ไปแล้วละบ่าย 2 เจ้าสิไล่ค่อย หรือสิไล่เพิ่น แต่ลั่นไม่ไล่หรอก ถึงเวลาไปเลย จากประเด็นนี้ คุณพรือใบหนาด ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ประกาศศักดาเชียวนะ อีจำเลยขี้คอก มายืนชี้นิ้วตะเบงเสียง ทำหน้าวอนทรีน ก้าวร้าว ไล่ขี้ข้า ให้ไปผูกลวด โถโถ เป็นผู้มากลากดี เศรษฐีนี มาตั้งแต่เกิดหรือไง ถึงได้แสดงกิริยาต่ำตม ลืมกำพืช และสภาพตัวเอง 2 ปีก่อน ว่าเป็นยังไง จะโชว์พาวว่าทุกคนต้องฟังกู ต้องทำงานเยี่ยงทาสให้กู เพราะที่นี่เป็นที่ของกูว่างั้น จำใส่กระบาลหัวไว้นะ อีจำเลยอัปรักษ์ ว่าทุกบาททุกสตางค์และพื้นที่มึงยืนแสดงกิริยาสถุนอยู่ตอนนี้ มันได้มาจากการขอทาน และตัวมึงเองไม่ได้สูงไปกว่าคนอื่น มิหนำซ้ำ มึงก็แค่อีจำเลย ที่รอการตัดสินชี้ชะตาชีวิตของมึงกับผัวว่า จะได้ไปต่อ หรือหยุดที่ตารางตลอดชีวิต ส่องกระจก และละอายบ้างนะ อีกอย่าง ถ้ามึงไม่มียูทูบเบอร์เหล่านี้คอยหนุน มึงทั้งสองผัวเมียก็คือหมาขี้เรื้อน ที่มีแต่คนรังเกียจ ดีๆนี่เอง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า อายปากตัวเองบ้างไหม จำเลย คุณปรือใบนาด ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกัน โดย ได้มีการ หยิบความคิดเห็นของคนอื่น มาโพสต์ โดยได้บอกว่าประทับใจเม้นนี้มาก โซเชียลท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นบอกว่า เอางี้พวกคุณ ยูทูบเบอร์เขาคิดเหมือนพวกคุณหรือเปล่า เขาไม่ใช่ทาสไม่ไหว ก็ไปเอง อย่าคิดแทนเขา ถ้าคิดว่าอยู่แล้วเป็นทาส แก เชิญกลับบ้านไป คำว่าทาส มันแรงไปนะ แค่ป้าเสียงหรือพูดตรง ก็ว่าให้ป้า ใช้คำพูดว่าเป็นทาส จะลุงป้าไหว้เลยดีไหม ลุงป้า ก็ไม่เชิญมาสักคนนะ ถ้าไม่คิดว่าเป็นคนมาอยู่กับลุงเป็นทาสรับใช้ก็เชิญ แดกทุกอย่างที่ขวางหน้า โง่พูดมากปากก็ร้าย แถมเห็นแก่ตัวอีกต่างหาก ส่วนความดียังหาไม่เจอ ถ้าป้าไปทำเองยูทูบเบอร์ก็กลับบ้านไป โถโถ ไม่มีใครเขาชอบขี้หน้ามึงเลยนะ อีจำเลย ไม่รู้ตัวบ้างเหรอ มันคงจะหลงตัวเองคิดว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้น อยู่ใต้บังคับบัญชา ของมันหรือเปล่า สงสัยนะสงสัย บัดนั้นเมื่อได้ฟังน้ำเสียงไพเราะขนาดนี้ หลงรักกันหมดคอกหรือยัง ใครที่รู้แจ้งแล้วรีบออกมาด่วน ส่วนพวกที่ยังต้องมนต์สะกด ก็รีบโอนนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ แล้วรีบโอนให้มัน โดยไว ดีหรือไม่ ฮึฮึ อยากได้ผลประโยชน์ก็ต้องแลกกับความอดทน อดกลั้น ตามที่เจ้านายต้องการ ยามบุญมากาไลกลายเป็นหงส์ ยามบุญหลงหงส์เป็นกา หน้าฉงน ยามบุญชูหมูหมามาเป็นคน ยามอับจนคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ อีกไม่นานจะมี อย่างน้อยสองคน จะอับจนเป็นหมาน่าสมเพชเวทนา และน่าสมเพช น่าที่สุด เตรียมนับเวลาถอยหลัง หลงตัวเองมากเลยนะ นางจำเลย กะมันคนลืมชาติ ลืมกำพืชของตัวเอง กิ้งก่าได้ทอง กำทำไมตามมันช้าจัง น่าเห็นใจคนไม่เคยมีเงิน มีตัง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณพูดได้ใจ เอาคะแนนไป 100% เลยจ้า จำเลยแป๋นกำลังสติแตก คางคกขึ้นวอ ทำตัวพยองผองขน ระวัง มันจะแตกสักวัน อย่าไปว่ามันเลยค่ะ ก็พวกนั้นมันเต็มใจเองนะคะ โง่ ก็ให้มันสู้ต่อไป ยอมเป็นทาสของนางแป๋นต่อไปสิคะ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ